บิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ
อู้เนื้อป้ลาทอดมาพุ่นนะ
โหควันออก
ควันสวยๆเลยเด้พี่น้องข้างในข้างนอกอะกรอบๆเลยเบิ่ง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  ว้าว
สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแหวนเพชรพากินอีกแล้วค่ะ
วันนี้พามากิน ปลาส้มจีนพี่น้องปลาอ๋อปลาล้าปลาจีนปลาล้า
ปลาร้า
เปาะแปะอีกแล้วพี่น้องติดใจสั่งมาอีกหนึ่งกิโลพี่น้องแซ่บนางว่าฉันยังไม่ได้กินเลยเพิ่นว่าสั่งแล้วเธอรออหย่างฉันก็กินก่อนตัว
อีหลี
มามามาพี่น้องลงมือนำกัน วิธีการทอดแหวนเพชรนางก็ใส่ให้เบิ่งเนื้อเฮาสิมาเบิ่งเนื้อปลาเด้อพี่น้องอย่ามากินแขนสั้นนะเบิ่งเบิ่งพี่น้อง
โอ
อู้เนื้อป้ลาทอดมาพุ่นนะ
โหควันออก
ควันสวยๆเลยเด้พี่น้องข้างในข้างนอกอะกรอบๆเลยเบิ่ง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  ว้าวจัดไปเลยจ้าแหวนเพชรชอบตรงไหนเอาเลยค่ะกินชิ้นเดียวเอา เอาไปเลยค่ะกรอบๆจัดไปพี่น้องคำแรก อืมกรอบ อืมอันนี้
เป็นความสุข เป็นอะไร วันนี้ไม่ทาแป้งเหรอคะ
ผมทำไม่ทันแล้วค่ะหิวข้าว
คนบอกว่าทาแป้งเป็นตาหักแท้
ไผ่ อืม
อืมได้ยินเสียงกรอบไหม
อร่อย มากินข้าวกันนะพี่น้อง จับแตกเลยจ้ามือ มือจะพักมากหลายอย่าง ผักน้ำดองเห็ด <coughs> เม็ดผักหวานบักพริกอันนี้ว่าเป็นผักเลยพี่น้องแนวแก้มบักเขือม่วงเขือเขียวบักแตง หอมแดง จัดไปพี่น้องพริกน้ำปลารสเด็ดอีกแล้ว อืม อู้ยเบิ่งเนื้อ คำนี้คำนี้คำใหญ่ๆคำใหญ่ๆบายเขาจังสี่เลยพี่น้อง
แล้วแต่ฉันจะได้กินข้าวสักทีเนี่ย
อื ม อืม
แย่งข้าวกัน น้องตังก็อยากกิน
น้องตังก็หอม
อร่อย
อันนี้นั่งรีเฟรชเอง สั่งรอบแรกตีกับ กล้องเปลือก บยอทอด เอาบลดละความพยายาม
อยาก
สั่งมาไหม
อยากกินตั้งแต่กลับบ้าน
หนังกรอบๆอืม
อืม
กรอบ โอ้ยพี่น้อง กรอบนอกนุ่มใน โอ้เสียง
ครับ
อืม เอ้า เจ๊กระหลงไปจกเขาน้ำเพอ เอาลูกอ่ะ อืม กินกินปลาก็ต้องระมัดระวังกันนะเด้อพี่น้องเด้อ แต่ใครเนี่ยมันกลางไงมันใบไง you know ใบใบใบก็คือเลือกก้างปลาออกนะคะ อืม
กินเยอะไม่ได้ จะนอนแล้ว
อืม ระบบย่อยทำงานช้า
ใครจะเหมือนเธอ
กันนี่ กระเพาะธาตุ
ขอพูดอบปั๊บ
ยังประกอบ
เอาแล้ว
อะไรวะ ใบเขา ปลาส้ม เปาะแปะพี่น้อง
ปลาร้า
โอ้ บอกผิดแคบหมูกับเออหมูกับจกเออแต่แคบหมูปลาละเปาะแปะพี่น้อง
ก็ที่บอกถือก็จะเสีย เราสับสน มี คนมาคอมเมนต์ว่า
อะไรคะ
ไข่อะไข่เป็ดอะ
อืม
สั่งที่ไหนคะในตะกร้าค่ะ เห็นเขียนว่าขายข้าว เข้าใจไหมจานขายข้าวไหม
อ๋อ
เราคิดว่ามันไม่ใช่ไข่แบบนี้
อืม
ที่เราไม่ใส่แบบนั้นกลัวแบบตะกร้าปิว เราก็เลย ถ้าเราเขียนว่าไข่ลูกเป็ดเนี่ยมันจะแบบ
มันจะไม่ได้
ทารุณกรรมอะไรเงี้ย
อ๋อมัน อะไรนะกับสัตว์อะไรเงี้ย
อืม เฮ็ดยากพี่น้อง เอาใจยาก
อืม อืม อืม
ฉันจะบอกอิ่มแล้วเนี่ย
อิ่มแล้วมันซื้อไหนนะ
มันไม่อิ่มเหรอคะ กินเยอะมากเลยนะคะ
อร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยมาก เดี๋ยวคำเขาจะไปกินแคบหมูต่อ
ได้กินเยอะมากเลยนะ
จ้างฉันเถอะฉันหิว
รู้เธอเห็นฉันบอกว่าเธอกินเยอะมากเลยนะ
เออเขาก็ไม่ได้ซื้อดอกอีพ่ออีแม่ซีมาให้
อืม
อืม
แซ่บ วันนี้เหลือไว้ไปห่อข้าว ถ้าไม่เหลือนี่กินหมดจริงๆนะเนี่ย
เบิด ไปจ้าพี่น้องก่อนจากกันมานี่ฝากไว้ที่เราละ ปลาร้าเปาะแปะถือเลยเนาะ <coughs> ปลาร้าเปาะแปะพี่น้อง ซอยสนับสนุนเป็นกำลังใจพวกเราสองคนเพื่อจะได้ทำคลิปต่อๆไปในเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้พวกเราขอตัวลาไปก่อนกลับมาพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีจ้า บ๊ายบาย